ดูว่าลูกสาวกับพ่อเขารักกันขนาดไหน และจะมีคนถ่าย ไม่ค่อยสบอารมณ์ เหมือนจะให้รักตัวเองคนเดียว แต่บอกแล้วว่าเด็กอะบังคับเด็กไม่ได้หรอก
เขาติดหนู
อ่ะ หนูนอนทำไมโอ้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 
อย่าแสดง
โอ้โอ้
ขออีกรอบ
โอ้โอ้เด็กอะไม่โกหกหรอกฟ้า ขนาดหลับนะ รู้เลยว่ารักพ่อ
ขออีกรอบเดี๋ย
ขนาดทะนุถนอมมากเลยนะ โอ้ทำไมลูกทำไมอะ
เดี๋ยวแม่อุ้มเอง วางเลย เดี๋ยวแม่อุ้มเอง
โอ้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 จะให้เอาโอ้เด็กอะรู้รักใครอะฟ้า เราต้องยอมรับว่าเด็กไม่ได้รักหนูคนเดียว เขารักพ่อเขาอะมากกว่าแม่ แค่นี้จบนะฟ้า
ขออีกรอบหนึ่ง
อืมอืมทำไมลูก ฮะเห็นไหมอืมพอแล้วสามรอบแล้วฟ้าสงสารลูก พอพอไม่ต้องดูแล้ว
เขาแสดงมาเขาหลับแล้วเขาไอ้นี่ป่ะ
พอ พอพอพอ
กอหญ้า น้องเอ้ย ตานู ตุ้ยมุ้ย ตุ้ย ตุ้ยมุ้ย ตุ้ย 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 ตุ้ยมุ้ย น้อง
พอพอลูกรักพี่จบไม่ต้องถ่ายแล้วพอ
เวอร์ อันนี้เขาหลับไม่รู้เรื่องไง กลายเป็นลุงนุ้ยป้อนแทนละ
พูดเราไม่กิน แต่ถ้าอยู่ในพื้นที่เนี่ย
โหแบบ
เนี่ย
แบบไม่เคยนิ่มกันนะ
เนี่ยมาแค่เนี้ย ออกไป
เป็นไงนมลุงอร่อยป่ะ
ไฟแดงเลี้ยวขวาขวา
อ๋อนมลุงอร่อยอ่ะโอ้โหโอ้โห
ได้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 เจิมเจิมดูแต่ละคนแต่ละคนเดี๋ยวดูแต่ละคนรอลุ้น
รู้ไม่เราไม่ตั้งทุกวันวันที่เราไม่แดกไม่ตั้งแต่วันที่เราแดกมันตั้งนึกออกปะ
รอลุ้น
หมด
เก่งจึงพอแล้วเก่งมาก
ฟ้า โอ้โห
มีแต่คนรักจริงๆเลยคนเนี้ย
พี่เต้มันอยู่ที่เราเนี่ย
ลุงก็เก่ง
โอ้โห
ดูบอลที่อาร์ดีไอ้ต๋องอาร์ดีบีอ่ะกลางไม้อ่ะตรงริมชั้นอ่ะ
ตาเล็กตาน้อยตาเล็กตาน้อยมีแต่คนรัก
พอก่อนหยุดก่อน
ตบมือไปไป
อ่ะตบมือแปะแปะตบมือแปะ
เก่ง เก่งจริงๆเลย
ตบมือ
อาตาตาตาเก่ง
อ่า
ขอบคุณค่ะยัง
ขอบคุณค่ากันเลยอ่ะเอาไหมคะเอาไหมคะ
เอาไหมคะ
เอาไหมคะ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 ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่า
ในติ๊ก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อาจารย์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 
อ่ะตบมือ
อันนี้หนูชอบหนูจะคอยให้กอย่าเล่นดนตรี
ก่อนย่า
เออเนอะน่าจะไปลองอยู่อ่ะ เออ ดูเท้าดูเท้าดูเท้า ใครเรียกลูกลุงตอนเหรอ
อ้วนตัว
ไม่เป็นอาจารย์ไม่สนใจ เอ้า ไม่สนใจซะงั้นลูกทำไมอ่ะ
จ้ามาจ้าพิงจ้ามาจ้า
ทำไมทำไมกินแล้วปล่อยให้มันหกที่พื้นขนาดนั้น
ดูเท้า
ใครทำอ่ะ ที่ตองมาเมื่อกี้
อืม คนอยู่เยอะไงลูกตื่นเต้น เออ เออ
อันไหนอะ
พี่ปิมอยู่ไหนอะ
ชินจังคืออะไร
พูดได้ไงว่าเห็นข้างเดียวก็ดีพออยู่แล้วว่าอย่างเงี้ย
อย่าไปโมโหลูกอย่าไปโมโห
ใครบ้างอยากเห็นข้างเดียวอ่ะเคยเห็นสองข้างอ่ะว่าอย่างเงี้ย
แต่นี่ใช้คำว่าบอดสนิท
ไงว่าป้าเลยว่าเอาไว้เอาไว้ญาติหมอแหละพี่น้องหมอ โอ้โหแล้วเราก็เดินทางมาไม่ใช่ง่ายๆอ่ะป้าป้าต้องนั่งเรือมารถก็มาลงเรือ
ตบมือด้วยลูกตบมือ
เรือขึ้นรถแล้วก็มาลง ลงเรืออีกอ่ะ มาถึงมันอ่ะ
ชอบเสียงเจี๊ยบเพลงเนี้ย
ตบมือเก่งมากน่ารัก จ้า จ้าจ้า จ้ามาจ้าดิงจ้ามาจ้าดิงจ้ามาจ้าทางนี้แม่ร้องไม่ใช่พี่เจี๊ยบร้องลูกทางนี้ทางนี้น้องทางนี้ทางนี้ทางนี้ลูกจ้าอาจ้าอาจ้ามาจ้าดิงจ้ามาเออนะถูกต้องแล้วลูกจ้ามาจ้าดิงจ้ามาจ้าดิง
พอแล้วมาให้พี่เจี๊ยบร้องใช่ปะ
ร้องเองร้องเองไม่เอา
เมื่อเช้าที่ขึ้นรถไฟเมื่อเช้า
มีสิบอย่างก็วันหนึ่งก็สิบเอ็ดอย่าง
เมื่อวานไอ้เจี๊ยบก็ไม่น่าไปซื้อ
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะฮะทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะลูกจ๋าจ้าจริงจ้าจ้าจริงจ้าจ้าจริงจ้า
ตาตา
ปากยาวไหม
ไม่ต้องเครียดลูกไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียด เครียดอะไรของหนูเนี่ย ลูกเอ้ยเครียดอะไรลูก
เนี่ยเดี๋ยวมันก็ดึงผมตัวเองดึงติดมือเลย
เครียดเครียด
เครียดอะไรลูกเออตบมือด้วยตบมือตบมือแปะแปะทูจ้าด้วยลูกทูจ้าด้วยทูจ้ารักรักด้วยค่ะ รักรักด้วยลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวดึงผมตัวเอง แล้วก็
น้อง น้องเอ้ย
จ้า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 
น้องเอ้ย
แล้วก็กัดนิ้วตัวเองแล้วก็ร้อง
กัดวันนั้นกัดแบบห่อเลือดเลยอ่ะ
ไอ้ลูก
วันเอ้ย วันวันเอ้ยน้อง ไปแม่ไปแล้วนะ น้องเอ้ยแม่ไปแล้วนะ ตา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 
วันกลางวันแพะไม่เพื่อนมอง
ลองซับชั่นเอารถเข็น หมอนเอานั้นขึ้นเลยเจี๊ยบไอ้นั่นอ่ะเอาขึ้นเลย ไป
อะไรสำรองไหนวะ
ที่นั่นอ่ะเอาลองลองที่นอนเพราะเดี๋ยวพี่ต้องไปที่รถไง อาจัดการลูกเอาหอมหอมหยิกด้วยลูกหยิกด้วยหยิกเออหยิกด้วยหยิกเออตบอย่าให้หอมอย่างเดียวเออถูกต้องเอาหอมเอาหอมหอมอีกเลย
มันเล่นเป็นแล้วนะ
อ่ะเอาหอมหอมหอมเอาเร็วเอาเร็ว หอมหน่อยหอมอ่ะตบด้วยลูกตบตบหนู หอมด้วยตบด้วยตบอ่ะหอมหอมอ่ะตบตบเออตบเก่งเก่งเออหยิกด้วยลูกหยิกหยิกตบเออตบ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 ถูกต้องอ่ะหอมก่อนหอมก่อนลูกหอมก่อน หอมหอมหอมก่อนหอมหอมก่อนดิ หอมตบหยิกตบหยิกตบ
เล็บยาวนี่หน้าแหกนะ
เอ
เล็บยาวหน้าแหก
ไม่พี่ตัดตัดตลอด
มันเที่ยวอะไรเนี่ย
อ่ะอ่ะหอมหอมลุงตอนหน่อยลูกหอมลุงตอนหน่อยเร็ว
หอมหน่อยแล้วไหน
เร็วน้องหอมลุงตอนหน่อยค่ะ
ไม่หอมแล้วจะหยิก
หอมก่อนสิหอมก่อนเดี๋ยวค่อยตบลูกน้องตบเดี๋ยวค่อยตบหัดหอมก่อน มองมองพี่ปิมออกไปละหนูมองเห็นไม่ได้มองเขาออกไปเอาหอมลุงตอนก่อนเดี๋ยวไปเที่ยวแล้วลูกเร็ว
ไปไหมเนี่ย
เอาหอมแล้วหอมเอาหอมตอนก็เร็วเร็วหอมสิหอมเอาหอมเออกัดอุ้ยอีกเดียวเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
จะกัด
อีกนิดเดียว
มันร้อยหอมไง
อีกนิดเดียว หอมหอมอ่ะตบตบเลยลูกตบตบจิกตบ ตีหน่อยตีหน่อยกอหญ้าเอาเร็วจัดการ
อะไรของเขาเนี่ยรักมากเลยเนี่ย
เอาหอมหอมตบเลยลูกตบตบจิกจิกจิกกบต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 บเออตบจิกด้วยจิกจิกจิกตบตบ ตบด้วยจิกด้วยอาตาน่ารัก
น้องฟิล์มผ้าห่มลูก
อาตา
เอาไปใส่รถเข็นน้องไปด้วยอย่าให้เขาเข็น
หอมด้วยหอมลุงตอนกันหอมลุงตอนกันแล้ว อาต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 าหอมหอมกันสิลูกหอมตบตบตบเออ
เมื่อวานอยู่ไหนลุงต๋อง
เออนะเช็ดทำไม ขอหอมหน่อยขอหอมหน่อย
โอ้โอ้ใครอ่ะ
เหมือนเห็น
จ้าก่อนจ้าก่อนคือจ้า
เออทำเป็นรังเกียจเราทำเป็น
จ้าก่อนแล้ว
ทำเป็นเช็ดที่เอาหอมขอหอมหน่อยขอหอมหน่อยขอหอมหน่อยอืมอืม
ชื่นใจไหมชื่นใจไหมลูก
เมื่อกี้ทำน่าเกลียดมาก
ชื่นใจไหม
อด
ชื่นใจ
ชื่นใจหรือไม่ชื่นใจลูกว้ายเช็ดเช็ดว้ายว้ายรังเกียจ
เมื่อกี้เอามือเช็ด
เช็ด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 ลูก
ชื่นใจไหมลูก
ชื่นใจหรือไม่ชื่นใจบอกแม่ดิไม่ชื่นใจใช่ไหม
ชื่นใจไหม
ชื่นใจไหมลูก น้องชื่นใจไหมคะ ชื่นใจเหรอลูก ให้ลุงตอนหอมใหม่ไหม เอาไหมคะ